นะครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมนุ๊กธนดลครับคนหำหวานครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวแล้วไม่ไม่ มันบรรยายเฉยๆไม่ได้ สวัสดีครับผมนุ๊กธนดลคนหำหวานครับทุกคน ไม่ไปก็อยู่ในแก๊งหำหวานนะ
สวัสดีครับทุกคนผมป๊ายปายโอริโอ้คนนิ้วหวานครับทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรเมื่อกี้โชว์ปุ๊บนะ
อันนี้คือมันเขาเรียกว่าท่าผมเนี่ยมันเป็นท่าสากลใครก็ทำได้แต่ถ้าคุณมันไม่มันยังไม่ได้จดทะเบียนว่าเป็นสากลมันทำไม่ได้
อ่ะ ทำได้ ทำไมจะทำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไปบอก ยู เอฟ โอ ว่าจดได้แล้วนะ
โอเค ไหนใครพร้อมที่จะมันไปกับนุ๊กกับปายแล้วครับยกมือหน่อยเร็วสุดยอดมากฮะ อันนี้คือ มีคนที่มีมีมีคนที่ซึมอยู่ไหมเนี่ย ไหนใครที่เมาแล้วยกมือหน่อยเร็ว
โอ้ยสืบมันนะ